สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะ ขออนุญาตเปิด <laughs> ได้อึ่ง <laughs> เพราะว่าเดี๋ยววันนี้น้องมีอึ่งมาแบ่งนะคะ เดี๋ยวน้องมีอึ่งมาแบ่งให้กับพี่ๆด้วยนะคะ เปิดตัวด้วยต้นนี้เลยนะคะ
มันจะใหญ่ไปไหน
ใหญ่มากต้องน้องต้องออกข้างนอกแล้วนะคะ พี่ดูนะ อ้วนวางมือเธอดีกว่า เพราะว่าเราดึงกล้องไม่ขึ้น วางเลย
นี่เลย เทียบกับถาดเลย
ถาดอะไรอ่ะ
เออถาดเลยเสร็จ
<laughs> ไม่น้องใหญ่มาก
เทียบกับมือมันไม่เห็นความชัด
คือตอนแรกเราก็คิดว่าอึ่งมันคงไม่ได้ใหญ่อะไรมากเนาะ
ความใหญ่โต
แต่ตอนนี้น้องยิ่งใหญ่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 จนแบบ
ไอ้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ย
ใหญ่จนเรากลัวแล้วอะตอนเนี้ย
นี่ใบเท่าถาดเนี่ยเอาเนี่ย
<laughs> อ่ะ
นี่ใบเท่าถาดเห็นไหม
พี่ดูถาด
นี่ใบ
นี่วางทับครับกันเลย
นี่
เนี่ยดู
นี่
อันนี้ถาดที่น้องใส่ไม้เนาะ ถ้าใส่กระถางสี่เนี่ยเต็มถาดเดี๋ยวก็ประมาณสัก12
เนี่ยเรียกว่าใบมันนี่
น่ะดูแล้ว ดูใบดิ
สองใบเต็มถาดแล้วนี่
โคตรใหญ่เนี่ยอะ 2 ใบเต็มถาดจริงๆเนี่ยดู
จะใหญ่ไปไหน
ใหญ่มาก <laughs> ใครที่เพิ่งเปิดมาเจอเขยสุพรรณ Channel เป็นครั้งแรกและยังไม่ได้กดติดตามน้องฝากด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจบอนสีต้นไหนพี่ๆจดชื่อนะคะ แล้วก็โทรที่เบอร์ 098-265-0905 ได้เลย เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน QR Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่าส่งน้องคิดเหมาจ่าย เหมาจ่ายคือพี่สั่งกี่กระถางพี่จ่ายค่าส่งแค่60จะสั่ง1กระถาง2กระถางน้องก็ส่งให้หมดนะคะ ไม่ซีเรียสไม่เป็นไร ส่งให้เลยนะคะ ส่งให้เลย แต่ถ้าคิดว่าไม่คุ้มค่าส่งพี่สั่งเพิ่มง่ายดีนะคะ ถ้าคิดว่าไม่คุ้มค่าส่งเลยสั่งกระถางเดียว เสีย60นะอ่ะพี่สั่งเพิ่มเลยนะคะ เราแก้ปัญหาด้วยการสั่งเพิ่มเนาะนะคะ <laughs> อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะวันนี้ว่ามีอะไรมาแบ่งปันให้กับพี่ๆบ้าง ลูกค้าเก่าอย่าลืม add ไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์เดิมนะ เพราะว่าไลน์เก่าน้องเข้าไม่ได้ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะส่งอะไรนะ สั่งซื้อไม้ไปไม่อะไรเลย ไม่ใช่อะไรนะคะไลน์เก่าน้องเข้าไม่ได้ ต้องเพิ่มเพื่อนผ่าน QR code อันใหม่หรือว่าเบอร์โทรเบอร์เดิมก็ได้นะคะ ไปเพิ่มเพื่อนใหม่ได้เลยอีกรอบหนึ่งนะคะ น้องเวลาเข้ามาเจอน้องเนี่ย น้องจะเขียนไว้เลยว่า ไลน์ใหม่นะคะไลน์เก่าเข้าไม่ได้แล้วนะคะ น้องจะเขียนไว้แจ้งไว้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้มาดูนะคะ ว่ามีอะไรมาแบ่งปันบ้างค่ะ ก่อนจะขายอึ่งน้องขายไก่ก่อนนะคะ
นี่ก็ใบใหม่โอ้ใบใหม่ก็ด่างสวย
ใช่มันด่าง อย่างที่น้องพูดทุกครั้งนะคะ ว่าไม้ด่างอะเวลา สภาพอากาศมันเย็นๆอะความด่างของมันมันจะออกเหลือง ได้นะคะสำหรับไม้ด่างขาวเขียวอะไม้ด่างขาวเขียวอะเวลาอากาศเย็นปุ๊บพี่ดูนี่ต้นนี้เป็นไก่ทองมณีด่างนะคะพออากาศมันเย็นถ้าปกติทั่วๆไปมันจะนี่เดี๋ยวให้ดูมันจะด่างขาวธรรมดาเนี่ยมันก็คือด่างขาวอย่างนี้เลยนะคะ
เขียว
เนี่ยด่างขาวแบบนี้เลยทองมณีด่างนะคะแต่พออากาศเย็นปุ๊บมันจะออกเหลืองมาให้เห็นเลยมันจะออกเหลืองมาให้เห็นเลยเนี่ยเห็นปะ เนี่ยต้นเดียวกันเนี่ยพี่เห็นไหมมันก็ยังมีด่างขาวอยู่เห็นปะ
สวยสวยอย่างนี้สวย
แล้วมันก็จะมีด่างเหลืองมาแบบนี้ด้วยนี่คือใบใหม่นะคะ
สลับกัน
ไก่ทองมณีด่างต้นนี้พี่ความสูงเกิน60เซนนะคะ ถ้ารวมกระถาง
โหนี่เรียกว่าเกิน60 เซนอะไรมันเกินขอบตู้เนี่ย
เกินขอบตู้อ่ะพี่ดูเนี่ยเห็นปะพี่ดูเกินขอบตู้หนูนะคะ
70 แล้ว แม่พันแล้ว
แม่พันธุ์สิเพราะมีหน่อแล้ว
มีหน่อแล้วพร้อมจะ
เนี่ย
ลงมีดได้แล้วนะ
ดูมีหน่อแล้วนะคะแล้วน้องถึกทนทานตระกูลไก่ไม่ต้องห่วง ดูเปิดหน้ามาสวยมาก ขายไก่ให้ก่อนเลยนะคะทองมณีด่างนะคะ แจ้งก่อน ไม้ด่างถ้าหลุดด่างมีโอกาสหลุดด่างนะคะใช่ไหม
ไหน
มันมีไม่มันทีเลี้ยงไปเลี้ยงมาถ้ามันหลุดด่างนะน้องจะให้ดูนี่
ไม่ได้หลุด
ไม่มันไม่ใช่ว่าหลุดมันด่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันสะกิดมานิดเดียวแต่พี่ดูการกัดสีนะคะ ทองมณีถ้าไม่ด่างก็สวยบอกเลยนะคะถ้ามันวันหนึ่งแบบว่าเอ้ยน้องไม่ค่อยด่างเลย
ไม่มีหลุดไม่มีหลุดแต่ไม่ด่างไม่ด่างนิ่งแล้วนะ
เนี่ยก็ยังสวย เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
รุ่นลูกมัน
อันนี้ด่างน้อยเนี่ย ด่างน้อยด่างนิดด่างกระจายแต่ก็สวยมันยังแดงอยู่ให้ไป190พร้อมหน่อนะมีหน่อแล้วแล้วต้นใหญ่มากนะคะ ต้นใหญ่อลังการมากๆเลยเนี่ย พร้อมหน่ออีกหนึ่งหน่อนะ เพราะว่าอันนี้เหมือนจะเป็นไม้อ๋อไม่ใช่ไม้หน่อ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ไม้หน่อแต่เป็นไม้ผ่า
อืม
นานแล้ว <laughs> มันต้องไม่ได้มันได้อายุแล้วนะคะให้ไป190พร้อมหน่อนะคะ มาต่อที่อึ่งเลยต้นนี้ อึ่งกระถาง5ใบมีตำหนิที่ใบนะคะขอคนเข้าใจธรรมชาติรับใหม่ได้นี่มีตำหนิตรงนี้หลอดใหม่มาแล้วนะคะมันไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของไม้แล้วก็น้องกัดสีมาแล้วด้วยเพราะว่าโดนบังแดดไปนิดนึงนะคะแต่เปิดสีมาให้แล้วความสูงรวมกระถาง5สูงเกือบ60เซนแล้วนะคะถ้าพี่ๆได้ไป up size ลงกระถาง8ได้เลย อึ่งน้องให้180บาทค่ะ หลวงพ่อเพชรกระถาง6พี่ดูกาบแข้งอยู่ครบกัดสีชมพูมาเลยนะคะหวานเจี๊ยบ นะหลวงพ่อเพชรนะคะ ตับเกจินะคะนี่ดูกาบแข้งกัดสีเรียบร้อยเลยแล้วก็อยู่ครบเลยนะคะน้องให้ ไป170บาทจากกระถาง6นิ้วค่ะ ออกสถานเมคาค่ะเปิดหน้ามาสวยมากพี่ดูนะคะ
แล้วใบไม่ทิ้งเลยใบดอก
ใช่ ป้ายทุกใบ เปิดป้ายมาทุกใบเลยนะคะนะ ทรงน่ารักดูดิ สวยว่ะ หอกสถานเมคากระถาง5นิ้วค่ะเอาไปเลี้ยงต่ออีกสักนิดนึงนะคะค่อยย้ายกระถางเนาะ นะคะดูล้นกระถาง5แล้วแหละนะแต่ว่าน้องเป็นทรงคอมแพคนะคะไม่ได้ใหญ่อลังการมากต้องแจ้งก่อนนะเดี๋ยวได้ไปเอ๊ะทำไมมันตะมุตะมีน่ารักเนี่ยดู ล้นกระถาง5แล้วใบดกแต่พี่ๆยังไปอัพลง8ไม่ได้นะย้ำก่อนเพราะว่าน้องเป็นทรงคอมแพคนะคะเปิดหน้าลายมาสวยมากเลยให้ไป150บาทพอค่ะหอกสถานเมคาจ้า เก่าต้นหนึ่งในมั่นปืนยาว ในมั่นปืนยาวทำฟอร์มกอสวยนะคะบอนเก่าใบหนาพี่ๆต้นนี้อ่ะเทียบขอบตู้เลยไม่ต้องวัดอะไรนะคะความสูงรวมกระถาง6นะคะ60เซน ใหญ่แล้ว ใหญ่อลังการแล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นไม้แยกหน่อหรือว่าไม้ย้ายกระถางมา
มันน่ะเหรอ
ถ้าอัพกระถางมาน้องบอกเลยถ้าอัพมานะไซส์เนี้ยเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ
เอากระถางอันนี้เอากระถาง
อัพกระถางสร้างหัวแล้วล่ะพี่เพราะว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> ไปย้อนดูคลิปได้ที่น้องขายในมั่นปืนยาวอะค่ะชุดนั้นแหละ
ชุดนั้นเลย
ใช่ชุดนั้นเลยนะคะ ให้ไป100ขอ180นะเพราะว่าต้นใหญ่มากนะคะแพ็คยากอยู่เอาไป180บาทค่ะในมั่นปืนยาวไซส์แม่พันธุ์จ้า สาววารินแผงนะคะ สาววารินแผงป้ายชมพูไม่ใช่ธิดาวารินนะธิดาวารินจะเป็นตัว พื้นเขียวแล้วพื้นเขียวหน้าเดิมเลยแล้วก็ป้ายแดงคนละตัวกันนะคะอันนี้คือ
ปลาชมพูจ้า
ป้ายชมพูนะคะเนี่ยแล้วก็กัดสีกัดลายกระดูกนี่มันอย่างนี้เลยเหมือนสิริมงคลดีเลยกัดสีกัดลายกระดูกมาแต่ว่ายังมีสีอยู่
มันเขียวเข้ม ดูชมพู
ใช่ชมพูอันนี้เปิด
ขออากาศเย็นนะเปิด
อากาศเย็นปุ๊บ ชมพูแบดมาเลย สาววารินแผงต้นนี้ไม่มีชื่อนะคะน้องก็เรียกสาววารินแผงป้ายนี่แหละเวลาสั่งกับน้องก็แจ้งแค่ว่าสาววารินแผงพอไม้กระถาง6นะคะจะบอกว่าต้นนี้แตกกอดีมาก ความสูงรวมกระถางน้องกะให้สักประมาณ30เซนใบมีตำหนินิดหน่อยนะคะขอคงเข้าใจธรรมชาติและรับไม้ได้ไม่ได้ซีเรียสทุกจุดเนาะนะคะเพราะว่าน้องก็พยายามให้เห็นทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะคะเนี่ย นะ แต่ถ้าเป๊ะมากก็ผ่านก่อน <laughs> ไม่จะมีรอยไหม้นิดนึงคือถ้าเป๊ะมากพี่ๆผ่านก่อนได้เลยแต่ถ้าไม่ซีเรียสนะคะเอาไปเลยนะคะ
บอลมันธรรมดา
ใช่สาววารินแผงน้องให้150บาทไม้กระถาง6นิ้วค่ะเลี้ยงอีกสักประมาณ 2-3 ใบพี่อัพลง8ได้เลยจ้ะ นางพลิ้วกระถาง5นิ้วจ้ะ แดงเข้มใบพลิ้วใบบิดสมชื่อนะคะ นางพลิ้วความสูงรวมกระถางน้องให้เกิน30เซนแล้วนะพี่ๆจ๋านางพลิ้วไปทำฟอร์มกอสวยมากบอกเลย ให้เท่าไหร่ดี พี่ นางพิ้วกระถาง5 up size ลง8ได้แล้วนะเห็นแบบเนี้ยนะคะ
ใช่นี่ต้องทำฟอร์มกอไม้เก่า
ใช่แล้วต้องเอาไปทำฟอร์มกอ
ฟอร์มไม้เก่าต้องทำฟอร์มกอสวยที่สุดแล้ว
ใช่แล้วก็แข็งถึกทนทานไม่ต้องพูดสรรพคุณเยอะค่ะรับรองถึกทนทานแน่นอนให้ไป150
จริง
บาทพอจ้ะนางพลิ้ว150จ้ะ เทพมงคลค่ะไซส์แม่พันธุ์ไซส์ตั้งแม่นะคะไซส์นี้ up กระถางลง8ได้เลยนะคะ up size ลง8ได้เลยดูพี่เปิดสีเปิดลายมาแล้วจะกัดสะโพกก่อนนะสำหรับกิจเทพมงคลนะคะเริ่มกัดสีจากสะโพกแล้วค่อยไปที่ใบเนาะเดี๋ยวน้องแปะรูปต้นแม่ให้นะคะแต่ว่าอันนี้คือไซส์แม่พันธุ์แล้วนะพี่ๆจ๋า up กระถางลงไซส์กระถาง8ได้แล้วนะคะต้นเนี้ยนะ อ่ะดูขนาดใบก่อนเป็นไม้สะโพกนะคะสำหรับกริชเทพมงคลไม้ใหม่จำนวนยังน้อยอยู่พูดเลยไม่ได้ใหม่ แบบใหม่ใหม่ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าจำนวนน้อยน้องบอกนะคะน้องบอกได้เลยว่าจำนวนน้อยถ้าเก็บได้เก็บน้องใบหนามากนะคะสำหรับกริชเทพมงคลเนาะพี่ดูนี่ต้นเดียวนะคะที่เห็นอยู่ใบโคตรดกนะน้องให้อยู่ที่450 บาทน้องให้450ไซส์แม่พันธุ์พี่ไปหาราคานี้ไม่ได้นะสำหรับกิจเทพมงคลนะคะให้ไป450 บาทพอจ้า มาดูซับพนมเปิดหน้ามาอย่างนี้ยังไม่เอานี่ร้องไห้แล้วนะ ดูกระถาง6ค่ะพี่ๆจ๋าซับพนมถ้าเต็มฟอร์มใหญ่นะคะถ้าเต็มฟอร์มต้นใหญ่อยู่นะคะบอนเก่าก้านจะยาวไม้สะโพกค่ะไม้สะโพกเหมือนกันซับพนมจะออกข้างนะคะสะโพกจะกว้างๆแล้วปลายใบแหลมๆนะคะ บางอันนี่ก็คืออ้วนตุ้ยนุ้ยเนาะที่เราให้ดูต้นแม่นะคะบางอันเนี่ยโคนสะโพกใหญ่มากปลายออกมาแหลมเปียบนิดเดียว <laughs> ก็น่ารักดีนะคะแต่น้องจะกัดสีแบบนี้เลยค่ะพี่ๆนะคะ
เนี่ยพวกนี้อากาศ
ชมพูแต่กับกระดูกดำ
ต้น
อากาศแบบนี้เหมาะมากนะคะ
เหมาะกับสีของบอลเลยสวยมาก
ใช่ สวยมากอ่ะให้ไป180 บาทความสูงลงกระถางอันนี้น้องกะเอาไม้บรรทัดกายสิทธิ์ไม่ได้เอามาด้วยนะคะให้ไป180สูงเกิน30เซนแล้วค่ะไม่ต้องพูดถึงความสูงค่ะพี่ๆจ๋าฟอร์มสวยแล้วก็กัดสีกำลังสวยเลยนะคะ180 บาทจ้ะ พญาเสือจ้ะพี่จ๋า นับวันยิ่งหายากนะคะสำหรับเพชรพญาเสือนะ อ้าวสีจริงมันชมพูอะแต่ทำไมในกล้องแดงแดงมาน้องมาขอมาตรงนี้นะ
ไหน แดง
มันแดงชมพูนั่นแหละ มันชมพูแดงชมพูแดงแดงชมพู โอ้ล้นกระถางไซส์อะไรเนี่ยกระถาง6ป่ะ
ห้า
5หรอโอ้ล้นมากเลยอันนี้
55
up size ลงกระถาง8ได้เลยนะคะสำหรับเพชรพญาเสือนะคะพี่ๆจ๋า นะดู ให้ไป170 บาทค่ะ ที่ดูต้นนี้ ลูกไม้ชมพูมีหูใต้ใบ ตรงไหนที่มีหูพี่ดูนะ มันจะเหมือนมีไส้ที่เป็นสีเข้มๆแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เขามีหูอยู่ข้างใต้ พอมีหูอยู่ข้างใต้ปุ๊บ ด้านหน้าใบอะตรงที่มีหูอะสีมันจะเข้มขึ้นมาเลยเห็นปะ มันทำให้ดูเหมือนใบเนี้ยมันมีมิติเนาะ แล้วน้องใบหนามากเลยนะคะ น้องใบโคตรหนา
ใบยกตั้ง
ใบยกตั้งยกเชิดเองเลยนะคะ เนี่ยดู เนี่ย ข้างในพี่ดูนะ ไม่ได้โดนไม้ค้ำนะคะ ยังตั้งอยู่ได้ขนาดนี้ได้ดู ใบยกใบตั้งเลยนะคะ ลูกไม้นะ ย้ำอีกรอบหนึ่งต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ชมพูมีหูใต้ใบแบบนี้เลย หูจึ้งๆ พี่ไม่ต้องรอให้แก่ ไม่ต้องรอให้ใบแก่นะคะ เนี่ยดูสังเกตจากใบเขียวๆข้างล่างก็ได้เนี่ย หูมาตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ ไม่มีชื่อนะ เป็นลูกไม้นะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง กัดสีกำลังสวยเลยนะคะ หวานๆแต่มีหูใต้ใบเนาะ ใครชอบสไตล์นี้นะคะ น้องให้180 บาทจ้ะ ลูกไม้ชมพูมีหูค่ะ หงดารุณค่ะ ใบเรียวเล็กมาแล้วนะจ๊ะ ดู หงดารุณกระถาง6นะคะ แต่พี่เลี้ยงอีก2ใบพี่ลง8เลย เนี่ย ไปดกมากเลย เลี้ยงอีกสัก2ใบพี่ลง8ได้เลยนะคะ กัดสีเลย ไม่ต้องรอนะคะ นี่ ให้ไปเท่าไหร่เธอ ขอ150พออะ หงดารุณนะคะ กัดสีขนาดนี้แล้วนะจ๊ะ ให้ไป150 บาทค่ะ กระถาง6นิ้ว แต่ถ้าเลี้ยงอีกสัก2ใบพี่ก็ลง8ได้แล้วนะคะ อัพไซส์ลงกระถาง8ได้เลยจ้ะ นี่2ต้น <laughs> อ่ะ ใบหอกชมพูนะคะ ต้นนี้เป็นไม้นอกตู้นะพี่ๆ ต้นอาจจะโทรมนิดนึง ถ้าใครอยากได้ ใบหอกสะโพกชมพู ชมพูสะโพก ใบหอกชมพูสะโพก พูดไปเรื่อย ใบหอกชมพูสะโพกให้150พออะ ไม้นอกตู้นะ ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้แดง ลูกไม้แดง ลูกไม้ใบยาวนะคะ แดงใบยาวกระดูกเขียว กระดูกแบบพี่ดูกระดูกเป็นสันเลย กระดูกดูสันเป็นคมไม่ใช่ ดูกระดูกหนามาก ใบหนามากนะคะ ดูใบโคตรแข็ง ลูกไม้แดงใบยาว น้องให้170 บาท พี่ดูนะว่ามันสวยขนาดไหน ดูลอนกระดูกดิ สวยมาก กระดูกโคตรชัดอะลูกไม้แดงใบยาวให้170ค่ะ น้องอยู่ในกระถาง6คือไซส์นี่ไง ขอโทษ แม่บรรทัดอยู่พอดี 30 เซนได้แล้วนะคะ รวมกระถางนะ เอาต้นใหญ่ๆไปเลยนะคะ ราคานี้นะ ไม่มีห่อตุ้มนะ แพ็คส่งทั้งกระถางนะจ๊ะ จะขายกระถาง4นะคะ น้องขออนุญาตพี่ๆให้ดูต้นโตนิดนึงนะคะ การุณราชนะคะยักษ์การุณราชนะคะ เนาะจริงๆน้องไม่แน่ใจว่าเขาเรียกกันหน้าทองไหมนะหรือว่าเรียกแค่ยักษ์การุณราชนะคะแต่ด้วยความที่มันเป็นสีอย่างเงี้ย
อะไร
นะคะ
เขาเรียกหน้าทองนี่
เขาก็เลยเรียกหน้าทองกันน้องก็เรียกตามเขามา <laughs> นะ การุณราชหน้าทองเนี่ยน้องมีแบ่งกระถางสีให้แต่ว่าเหมือนจะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะถ้าใครอยากได้เนาะเดี๋ยวแปะรูปต้นแม่ให้ด้วยนะคะแต่ว่าขออนุญาตให้ดูต้นจริงไปด้วยเลยนะคะสำหรับต้นแม่เนาะการุณราชหน้าทองนะเดี๋ยวไปดูต้นที่แบ่งกันไม้กระถาง4หลักสิบค่ะ มาที่น้องบอกไปนะคะการุณราชหน้าทองนะเนี่ยเห็นปะ มันจะไม่ใช่สีเขียวนะคะพี่ๆมันจะออกมาเป็นแบบเหลืองเอ้ยไม่ใช่เขียวอ่อนเขียวอ่อนกับเขียวเข้มเนี่ยน้องจะเปิดสีมาแล้วนะคะประมาณเนี้ย น้องมีให้อีกได้2กระถางนะคะ ให้ราคาเดิมนะคะสำหรับใครที่ โทรมาสั่งซื้อไม้วันนี้เนาะ กระถางละ50จะได้อีกแค่2กระถางนะคะคือกระถางนี้กับกระถางนี้เท่านั้นนะคะไม้กระถาง4นะพี่ๆย้ำอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวได้ไปไม้หลักสิบแล้วโอ้ทำไมเล็กจังก็ไม้หลักสิบหนอ <laughs> นะกระถาง4นะคะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
อะไรที่พ่อขายได้ก็จะขายครับที่ยังไม่ได้เล็กไปก็ไม่ขาย
ใช่ เล็กไปก็ไม่ขายนะคะแต่อันเนี้ยพี่ดูนะมันเปิดสีเปิดลายมาแล้วนะคะนะ เอาไปกระถางละ50ได้2ต้นนะเอ้ยไม่ใช่ได้อีกแค่2กระถางนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เล็กเกินเนี่ยเห็นปะเนี่ยเล็กเกินอย่างเงี้ยก็เล็กเกินไม่แบ่ง ไซส์ที่แบ่งได้จะมี2ต้นเท่านั้นนะคะแล้วก็มา ยมยักษ์ค่ะพี่
สองต้นในกระถางแล้วสวยมากสวยตั้งแต่เด็ก
ใช่ยมยักษ์เปิดหน้ามาแล้วดู
เลยก็ลาย
2 ต้นนะ2ต้นในกระถาง ยมยักษ์เปิดป้ายแดงมาแล้วนะคะให้เท่าไหร่ดี70ละกันน้องขอนิดนึงนะเพราะว่ามี2ต้นในกระถางนะคะยมยักษ์นะคะ ก่อนนะคะ ดูแม่ก่อนนะคะพี่ๆจ๋า ลูกไม้นะคะ ลูกไม้ชมพูใบยาวอ่ะ ให้ดูแม่ก่อนชัดๆน้องใบหนามากๆเลยนะคะแล้วก็ใบยกตั้งก็เลยเอามาทำจำนวน <laughs> ผ่ามาได้กระถางสีแบบนี้ ตอนเด็กสีจะเข้มนะคะพี่ๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าโตมันจะค่อยๆกัดสีเปิดชมพูมาเองนะคะ น้องแบ่งให้ประมาณสัก3กระถางได้ให้ไปกระถางละ50บาท ลูกไม้ชมพูใบยาวนะคะเนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยนะคะได้ประมาณสัก3กระถาง กระถาง4นิ้วนะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะให้ไปกระถางละ50ถ้าดูแม่แล้วชอบเนี่ย ถ้าดูต้นแม่แล้วชอบนะคะสั่งซื้อต้นลูกได้เลยนะคะไม้กระถาง4นิ้วเป็นลูกไม้ชมพูใบยาวนะคะ น้องแบ่งกระถาง4นะย้ำอีกรอบหนึ่งให้ไปกระถางละ50นะคะ เดี๋ยวดู เอาไซส์ที่แบ่งได้ก่อนนะประมาณสัก3กระถางได้นะคะ ส่วนตรงนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท้าวจตุรพักษ์ใครจะเอาไปทำฟอร์มกอในกระถางจะมีกระถางละ2ต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ใครรับโทรมาสั่งซื้อไม้กับน้องวันนี้นะคะน้องให้กระถางละ50 บาทแต่ว่าพี่ๆจะได้ไป2ต้นในกระถางนะสำหรับท้าวจตุรพักษ์นะคะ คนปลูกไม่อยู่พี่ๆรีบสั่ง ให้ไปกระถางละ50แต่ได้2ต้นในกระถางนะ มีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับท้าวจตุรพักษ์นะคะเปิดสีเปิดหน้ามาแล้วแบบนี้เลยนะคะ นะอยู่กระถาง4แต่เอาไปทำฟอร์มกอนี่สวยเลยนะให้ไปกระถางละ50ได้2ต้นในกระถางนะสำหรับท้าวจตุรพักษ์นะคะ เดี๋ยวพี่ๆไม่เห็นนะคะว่าจตุรพักษ์จะโตมาจะเป็นแบบไหนนี่เลยมันจะติดป้ายนิดๆนะคะ มันจะเป็นเม็ดขาวแล้วก็จะมีป้ายแดงแบบนี้นะคะเนี่ยทำฟอร์มกอสวยค่ะพี่ๆอันนี้มันเป็นต้นที่แบบว่ายุบแล้วขึ้นใหม่นะคะมันก็เลยจะแบบยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบว่าเอาไปทำฟอร์มกอรวบๆกันนะต่อให้เป็นหน้าหนาวนะคะพี่ๆ ใส่สัก 3-4 ต้นน่ะให้หน้าหนาวยังไงก็เหอะอย่างน้อยมันก็ต้องเหลือเป็นกอให้เราสวยอ่ะได้เห็นใบสวยแน่ๆนะคะสำหรับท้าวจตุรพักษ์เนาะนะคะชื่นชอบต้นไหนจดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะคะพี่ๆจ๋า 0982650905 นะเบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้สแกน QR code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เหมือนกันค่าส่งเหมา60อยากได้ต้นไหนจดชื่อโทรสั่งซื้อได้เลยไม่มีไลน์ก็โทรได้นะคะแจ้งชื่อที่อยู่ทางโทรศัพท์ได้เลยนะจ๊ะลงคลิปวันอาทิตย์วันนี้นะคะน้องส่งไม้พรุ่งนี้ให้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีสุขภาพดีทุกๆท่านจ้ะ สวัสดีค่ะ